บ่ได้เย็นแต่หนาวอยู่ ในเมืองบ่เห็นขึ้นเลยหมอกมื้อนี้หรือว่ามันยังเช้าโพด นี่พี่น้อง น้ำปุดแล้วน้องวันโตก็เตรียมแล้ว
กินข้าวกับสามโมงตะแลงว่าติ
ลองลิ้นเบิ่งลิ้นเป็นอยู่บ่ คล้ายๆกับกระสุนนั่นแหละเนาะมันโตเนาะ
ก็ขั้นตอนต่อไปก็เอามาปิ้งกัน
เอามาปิ้งเขา
ไม่เอาไปย่างกัน
ปิ้งเขาก่อนเนาะ ปิ้งเขาก่อนแล้วค่อยปิ้งซีนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะกินอิ่มปึ๊บแล้วปั๊บแล้วก็สิบโมงพอดีเลยบัดนี้ <laughs> สามสิบนาทีผ่านไปว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็สิเตรียมตัวเข้าบ้านนะพี่น้องเนาะ ฮัลโหลสบายดีเนาะสบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นเนาะแล้วก็หนาวหนาวเลยแหละพี่น้องแต่เสียดายเนาะบ่มีหมอก มานอน มานอนอยู่ เทิงภูเนาะคิดว่าสิมีหมอกแต่ว่าบ่มีเพราะว่ามันเป็นบ่อนที่สูงเนาะพี่น้องเป็นบ่อนที่สูงแล้วหมอกบ่มาลมพัดหมอกไปหมดแต่ว่า ในเมืองก็ยังบ่เห็นขึ้นเทื่อเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิมีหมอกอยู่บ่ นี่ดังไฟต้มน้ำเนาะกำลังสิกำลังสิพากันกินกาแฟพี่น้อยเย็นเนาะวันโตเนาะลมมา
บ่ได้ยินแต่หนาวอยู่
บ่ได้เย็นแต่หนาวอยู่ในเมืองบ่เห็นขึ้นเลยหมอกมื้อนี้หรือว่ามันยังเช้าโพดพุ่นเลยพี่น้องในเมืองไชยบุรีเนาะในตัวเมืองนี่
มือบ้านบ่ดันมา
อันนี้ก็คือเส้นทางกลับบ้านเส้นทางที่เฮามาก็คือเส้นทางตัวนี้นี่แหละมื้อวานเห็นหมอกมาอยู่บ่
มือนั้นมากก็บ้านคุ้ม
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีเนาะแต่อากาศมันเย็นหนาวแล้วก็เย็นเย็นแล้วก็หนาว ยานมันสิความขนาดหม้อนี่ก็ได้ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยพากันกินกาแฟแล้วแล้วก็สิเมื่อไปที่ตูบน้องวันโตไปเฮ็ดข้าวเนาะกินข้าวเช้าแล้วก็พากันไปเลาะห้วยห้องละได้บัดนี้ นี่เลย อากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะเอาวันโตทางบ่อนนั้นหั่นน่ะแม่นทางไปปังบงหั่นติ
เอิ้นผู้ขึ้นห้าห้าห้าว่าเอิ้นผู้ผู้นั้นก็เจียนะ
อ๋ออาหาก็เห็นได้เมื่อคืนนี้บ่ได้เห็น นี่เลยทางพี่น้องเห็นอยู่บ่นี่น้อยหนึ่งเนาะเสียงรถซิ่งมาแล้วมาแต่เช้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาจูดไฟได้เนาะเห็นตั้งแต่มื้อวานนี้พุ่นบ่นั่นน่ะวันโตให้อาลีแม่นคิดว่าอยู่ทางใด
น่าจะอยู่เฉย
อยู่พุ่นบ่
อยู่บน
เบิ่งเห็นอยู่บ่บ่เห็นเนาะน่าจะไปทางพุ่นเนาะแต่ว่าไปสอบบ่ได้ <laughs> บ่ฮู้ให้นะพี่น้องที่แรกว่าสิไปชวนน้องอาลีแต่เพราะว่าแชทหาน้องบ่ได้ก็เลยว่าสิไปมอยเบิ่งแต่ว่ามันไกลโพดไปยันเสียเที่ยวเนาะมันโตโอ้โหนี่มีป่ากล้วยอยู่นี่เด้เด้พี่น้องป่ากล้วยของแท้เนาะกล้วยป่าป่ากล้วยอ้าวมาแต่มาตอนใดเจ้านี่เมื่อคืนนี้ยังบ่เห็นเจ้ามาเลยมื้อนี้เห็นอยู่นี่ละจะมาตอนใด <laughs> นี่พี่น้องน้ำปุดแล้วน้องวันโตก็เตรียมแล้ว เตรียมกินเนาะกินแล้วแล้วก็ไปเฮือนละบัดนี้
เตรียมเตรียมดื่ม
เตรียมดื่ม <laughs> กินบ่ได้ติ
อืม
มันมันเป็นน้ำเนาะ
อืม
โอ้โหนั่งอยู่นี่เห็นหมดทุกอย่างเลยได้พี่น้องตื่นเต้นขนาดเลยป้างัวก็เห็นปูเข้าอะไรทำไมเห็นหมดเลยนี่โอ้
ไอเอารถในกาแฟ
คัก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 อีหลี
เหนื่อย
อืม ถ้าเหลือแล้วกลับมาใส่ของไอ้ฟาร์มอีกก็ได้ ความรักเคยงดงามอย่างนี้ โอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโฮบเครื่องโฮบของลงไปลุ่มก่อนบัดนี้ ไปเลย โอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้น้องฟาร์มกับล้างหน้าล้างตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง กะสิขึ้นไปถึงเฮือนเบิ่งว่าน้องวันโตได้หุงข้าวไว้แล้วบ่เนาะเนาะ แล้วก็ตอนนี้บ่าวเพิ่นกำลังไปโซคนไปกินข้าวปลานำกันพี่น้องเอ้ย น้องวันโตเกือบมู่แล้วบ่มู่คือว่าบ่ฮองละ วันโตเกือบมู่แล้วบ่ เกือบแล้วเนาะ เห็นยังแล้วหุ่งเขาแล้วบ่ เอ้ยฟาร์มเห็นอัน คนขี่รถมาหานะคือมู่วันโตเนี่ย แม่นบ่ แม่นมู่รุ่นเดียวกันบ่ น่าจะแม่นแล้วเนาะผู้ชาย โอ้เดาว่า สองเสียนบ่อุ่ยใจไหมเห็นเนาะ อ่ามู่เดียวกันบ่
อืม
รุ่นน้องแล้ววะ
อืมเดี๋ยว
ห้าก็เห็นขี่รถมา เราบ่ไปกินข้าวปลาน้ำเฮาบ่เนาะ
นี่จะขึ้นเรียน ตื่นเช้าไปสามโมงตะแลงที่ตื่นเช้าตอนกินปลาอยู่ กับ โอ้ จะโดน
ลองลิ้นเบิ่งลิ้นเป็นอยู่บ่ คล้ายๆกับกระสุนนั่นแหละเนาะมันตัวเนาะ คล้ายๆกับกระสุนคล้ายกับน้า น้ายิงป่า
เออนั่นก็
เจ๊
ดึงบ่ลง
ก็ของของแกน่าเลย
เออ
ดังห่อ
เจ้าก็มันต่อยตัวไหนจังตีอ่ะ ngắm như đâu mới cùng chị cái chàng ngàn nên là thiếu ấy
<laughs>
phiêu lắm sẽ thiếu à
ลองตัวกันบนตัว ห้า เนาะแหละ
Bung giờ cái đĩa chị bung giờ cái đĩa thì là ban nhiêu lọc cái người sẽ đập thảo vậy.
เจาะไหนอยู่กี่เดียปุง
Nhưng không phải tiền nhưng không phải tiền mình được.
เออโอเค ใส่บ่เป็น <laughs>
บ่เคยลิ้นเด้เนี่ย
บ่เคยลิ้นลองลิ้นเบิ่ง เอื้อยฟาร์มยังเคยจับแต่เทื่อเดียว
เนี่ยแต่ว่ากันตายจังเลย
หืม
ว่ากันตายตาย
มาจากไทย
เอาดีๆเด้
อ่า
วันโตมาเฮ็ดตัวอย่างดูยานมันลั่นเด้
ปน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 แจะอ่ะ
โอ้แกนู่นตัวเนี่ยดีเนี่ยเดี๋ยว
ไปซอกยิงนกน้อยหะนะ
ปนแจะอ่ะ
ถึงต้นมักตะกบหะนะ
ไว้ดักนั่งนั่งที่ก็สู้นั่งที่ก็สู้หรือนั่งเดี๋ยวจีสังกวนวันหนูปุรินดิไปขึ้นจะได้
นี่ เขาสุกแล้วแม่นบ่นี่ทอกน้ำออกนี่
ต้องน้ำอ้องขั้นตอนต่อไปก็เอามาปิ้งกัน
เอามาปิ้งเขา
ไม่เอาไปย่างกัน
ปิ้งเขาก่อนเนาะ ปิ้งเขาก่อนแล้วค่อยปิ้งซีนเนาะ นี่ มื้อนี้อันพ่อมีพ่อครัวเด้อมื้อนี้ปกติแม่นแม่ครัวเฮ็ดมื้อนี้พ่อครัวเฮ็ดมื้อนี้
แม่ครัวยังไม่ทันมา
แม่ครัวยังบ่ทันมา ยังบ่มีแม่ครัวเนาะ พ่อครัวก็เลยเฮ็ดเองกินเองมื้อนี้
ใช้ชีวิตแบบสบายสบายชีวิตปกติ ว่าบ่เสียเบี้ยเขาอะ
มา เซฟ
บ
นี่
่ โอ้ยาม
ยันหิวลงดอกไม่เปรี้ยวหวานซะ
มันจะพอ
นี่ น่าจะพออยู่เนาะ อันนี้บ่อันปิ้งข้าวนะ คนโตบอกว่าปิ้งข้าว
แต่แท้จริงแล้วเขาเอิ้นว่าแนวใด
ข้างไฟซิติ
เออแม่นเด้อ เฮามันเด็กน้อยบ่ฮู้นะ
บ่แปลตามภาษา
<coughs> ไปแล้วบ่ซะ
แปลตามภาษาอิวเมียน จี้หางเด้เนาะจี้มันปิงเด้เนาะก็เป็นปิงข้าวเนาะมันโตเนาะ
อืม อืม
ดังไฟใส่อีกเพื่อมันมีถ่านปิง ซีน นี่
ไปปิ้งเอาบ่ตอนนึง
อืม ถ้าบ่มีถ่านจื้นอะบ่เอ่ยฟังว่ามันจึงไหวได้เนาะ
อืมจืดนั่นก็ได้
บ่ฮู้คือกันนะแต่ว่าใส่เกลือเอื้อบเกลือมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่เลย นี่ คัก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 
เก่งเสียมักน้อยทางบ่
วันตู้ปิ้งไก่พอดีเขาน่ะมันสิสุกอยู่ติปิ้ง ได้อยู่เนาะ
ได้
ปิ้งดนๆเนาะ
อืม แต่ช่วยแต่ช่วยได้กินแหละ
ปิ้งตอนสวยได้กินอืมปิ้งกินข้าวสวย นั่งเบิ่งพ่อครัวเฮ็ดกินก่อนมื้อนี้ เจ้าสาวเฮ็ดอยู่สูงแต่ยาแล้ว
ใช่นั่นสุ
อยู่ อันสุสาวไอ้ความจริงน่ะเมื่อสาว โอ้เนี่ย ตุ้งเฮ็ดจนเจ้าเอื้อบครบจังไง
อืมอืมเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวนี้แม่จะยามันจะให้ไปกัน
เออบ่บ่เป็นหยัง ล้างแล้วมันก็หมดความนัวแล้ว
เสร็จถูกไหม
ใส่ชุดใหม่เนาะเอื้อบเกลือมาแล้วก็ล้างอีก เอื้อบแซ่บๆมาล่ะ <laughs> ล้างใหม่ หมดแล้วความแซ่บติบ่แม่น
อืมอืมก็ ต่อสู้มันก็ปล่อยอันอย่างกัน อย่างก็ไม่พอ
มื้อนี้กินฝีมือพ่อครัวเด้อมื้อนี้
ชิมบ่ล้างมือก็ได้
ให้พ่อครัวเฮ็ด เออบ่ท่าล้างกินขี้มือ
สีดำตั้งแต่เช้าตั้งแต่จบ
เอาแบบนั้นก็ได้คันอยากเฮ็ดสองเมนู อันหนึงทอดอันหนึงคั่วใส่ฝรั่งเจีย
เป็นไรมั้งเนาะ
<laughs> อยู่ลาวอยู่ลาวก็ยังใส่หายมันว่าเป็นของฝรั่งอีกมันโตเนาะ โอเคนี่ทอดต่อไปทีมยานบ่ทันกินแล้วพี่น้องมันสวยละก็เลยทอดส่วนตัวนี้เราสิเก็บไว้คั่วกับผักทันเนาะน้องฟาร์มไปซอยเมื่อกี้นี้โอเคได้มาแล้ว
เออมาเว้เอาเครื่องเอาของอยู่เนาะ
สมาชิก ได้สมาชิกเพิ่มแล้ว
ไปได้พร้อมแล้วบ่ทางนี้น่ะ
สมาชิกก็
สบายดีได้สบายดีเด้อเด้อ
สบายดี
แนะนำตัวเด้อโอ้ผู้บ่าวรอนี่
รอ
นี่
แล้วบอกว่าตัว
ยังได้กำลังเตรียมเครื่องเตรียมตัวอยู่
เข้าสุกยัง
เข้าสุกได้ยังยัง
นี่ของกินของเฮา
ของกินของเรา
เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้ให้น้องบนตู้ตักเขาก่อนบัดนี้
คือว่ามีกินอยู่
เอาเลยบ่เป็นหยัง
ว่าเขาเฮานี่มันเกินกำหนดที่เราจะต้องได้เอาน้ำออกมันก็เลย
มันก็เลยเละ
ยากจะ ดิหน่อยนึง
ว่าเป็นหยังเขาเละจึงแซ่บบ่แม่นอันใส่เขาไปกินอยู่ให้เออกินอยู่ให้
กินอยู่
<laughs> สิไปหาป่าอะไรกินเขาอยู่ให้บ่ได้เด้
โอ้ เออแม่นแล้วเนาะเข้าอันนั้นเขาบ่ให้เอาไฟป้าเนาะ
ประกำ
อืม
แม่นบ่แม่นว่าใส่พุ่นก่อนบ่วันโตตักใส่พุ่นอัดไว้
เงินบ่มานบ่หรือไม่ไร
อ๋อใช่เอากินกินอิ่มด้วย
โอเค
เขากั้ม
แล้วก็เอาไป
ไปหากินหาอยู่หากินเขาบ่ให้เอาเขากั้มไปซะ
โอเค ได้เวลารับประทานอาหารเช้าแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เป็นเวลาจังโมงเลย
เวลาน่าจะประมาณเก้าหรือสิบแล้ว
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงเกิน
เก้าโมงครึ่งเนาะกินข้าวเช้าก่อนบาดนี้มาได้ผู้บ่าวอยู่ทางนอกน่ะ
มาได้มาได้
กินแล้วบ่เคยกินแล้วบ่
ได้เทียบไปกันยังฮะ
จัดไปเริ่มขึ้นมาลาดแล้วพอครัวแต่ว่าฝีมือน้องฟาร์มเฮ็ดเนาะอันนี้
แม่นกี่แค่น้องห้าเจ้าถือจริงๆเนี่ยเจ็บอ่ะอืมอืม อืมมัง
โอเคเนาะพี่น้องเนาะกินอิ่มปึ๊บแล้วปั๊บแล้วก็สิบโมงพอดีเลยบัดนี้ <laughs> สามสิบนาทีผ่านไปว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วก็สิเตรียมโตวเข้าป่านะพี่น้องเนาะอิ่มอยู่บ่ป้าเพิ่นแซ่บอยู่บ่
รู้ว่าอะไรเนี่ย
โอเคแซ่บเนาะเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วก็ไปบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มากินกันได้จ้ะ มันหลาย
Có tia của nó gì lô, có tia của yêu họ bù bù, có tia của nó xa lô, có tia xa nhỏ dễ cú, ê cú bò cả ua có tu, tu lô có tu nàng ê.
ใครกินคน ไหม
Vì có xa nhỏ dễ dễ, vì có xa tua cô tê, xa ua có tu pla ê, tua tê ư mùa kê, ê số ya có yêu ua bù cú. Có tia của nó trong gao, cú mua ya có xa tao, có xa ô có tu luôn trao, vì cú nó trong gao thao, bỏ kia có tư xa tao, tao mua có nhà tu nhà. Có là lũ mà thế sang đại xia, có là lũ mà thế sang gì nhỉ, hãy cho cái bao nhà lũ xia, ô cho bé lũ xia mùa kia, ô cho bé lũ xia mùa ta, sa hay lũ sa ya có tu thia. Vì thế cú perfect sexy, có thể lý san chi sa xí, có thể lý sa sa tí tí, sẽ có buồn gì có lu xia, e bây giờ tua con chuyện chia.